สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โค้ชใหม่ BACKHAND PODCAST ครับ วันนี้ครับผมจะมาชวนทุกคนคุยในหัวข้อทำไมท่าตีถึงเป็นออปชั่น และหลายคนที่ท่าตีไม่สวยแต่ทำไมผลงานดี ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการชวนทุกคนสังเกตครับ สังเกตนักกีฬาระดับโลกนะครับ เราจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมี setup ซึ่งประกอบไปด้วยระเบียบร่างกายในการตี การจับ grip การวาดแขน การยืน แล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้าหากเรามองแบบเผินๆเนี่ย อาจจะดูเหมือนกับคล้ายกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเจาะลงไปในแต่ละคนเนี่ย เราจะพบว่ามี setup ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นหลินตันนะครับ เขาก็จะมีการจับ grip ที่แปลกกว่าคนอื่นนะครับ อย่างไต้จืออิงเนี่ย เวลายืนเนี่ย ก่อนที่จะเคลื่อนที่เนี่ย เขาก็จะเน้นการย่ำขาด้วยการยืนปลายเท้า ในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำหรือว่าทำน้อยกว่านะครับ โจเทียนเฉินเนี่ยก็มักจะจับ grip คล้ายกับการจับไม้หน้าเดียวนะครับ แล้วก็เข้าเล่นลูกหน้าเน็ตไม้ต่ำนะครับ ส่วนหวังยี่ฮานครับก็จับไม้เป็นแบบหน้าเดียวนะครับ และเควินครับก็มีท่าตีที่แปลก ส่วนเทพลีครับลีชองเวยก็มี setup ที่ดูเป็นมาตรฐานนะครับ แต่ไม่ว่าจะดูแตกต่างกันยังไงนะครับช็อตที่พวกเขาเหล่านี้สร้างนะครับ ก็เป็นช็อตที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาทำได้ไม่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์ไม่ได้นะครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะเอามาคุยกันนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาที่ผมสอนเนี่ยนะครับ ผมจะคิดต่างจากกระแสหลักที่มักจะเริ่มต้นด้วย setup ก่อนนะครับ ผมจะบอกลูกศิษย์เสมอครับว่า setup เนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายครับที่ต้องคิด แล้วในการสอนนะครับ ผมจะพูดถึงวิถีลูกว่ามันมีอะไรบ้าง จากนั้นครับผมก็จะค่อยๆบอกถึงกลไกการสร้างช็อตนั้น ด้วยการนำหน้าไม้เข้า Impact ในรูปแบบต่างๆก่อนนะครับ หลังจากที่ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ค่อยมาจบด้วยการเลือก setup นะครับ และเหตุผลที่ผมเอา setup มาวางไว้สุดท้ายนะครับ ก็เพราะว่า setup เนี่ยคือ option หรือว่าทางเลือกครับ ที่เราสามารถเลือกได้ตามความถนัดปรับเปลี่ยนได้ ตราบใดที่เรายังสามารถนำหน้าไม้เข้าสู่ Impact แล้วก็สร้างช็อตที่ต้องการได้อยู่ครับ คือถ้าผมพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็จะแย้งขึ้นมาว่าอ้าวอย่างนี้ก็ตีด้วยท่าแปลกประหลาดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับไม่ต้องไปสนใจเรื่อง setup เลย คือถ้าผมตอบแบบสุดขั้วก็ต้องบอกว่าได้ครับ เพียงแต่ก็ต้องถามต่อว่าไอ้สิ่งที่ทำท่าแปลกประหลาดนั้นเนี่ย มันสามารถเอาไม้เข้าสู่ Impact ได้อย่างแม่นยำคงเส้นคงวามีพลังแล้วก็ไม่กินแรงหรือเปล่า ถ้าหากทำได้ตลอดคงเส้นคงวาความแม่นยำประมาณสัก 8-90% เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าหากได้เพียงบางครั้งต่ำกว่า 30% ลงไปเนี่ย อาจจะถือว่าไม่เสถียรนะครับแล้วก็จะเป็น setup ที่ใช้ไม่ได้นะครับ และสิ่งที่ต้องพิจารณาต่อครับก็คือเมื่อทำ setup นั้นแล้วเนี่ย มีอะไรที่สูญเสียไปไหม กลายเป็นจุดอ่อนที่รับได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าการ trade-off คือได้มาอย่างก็ต้องเสียบางอย่างไป ยกตัวอย่างนะครับเช่นนักแบดทั่วๆไปเนี่ย จับไม้หน้าเดียว แน่นอนครับว่าช็อตโฟร์แฮนด์เนี่ยเขาสามารถตีได้ดีมากนะครับ แต่เวลาถ้าเจอลูกบีบมาในด้านแบ็คแฮนด์เนี่ย ก็อาจจะตีช็อตแบ็คแฮนด์ได้ลำบากหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะตีได้ครับแต่ก็ไม่มีพลังแล้วก็ไม่หลากหลายใช่ไหมครับ แต่บางคนครับเช่นหลินตันเนี่ยการจับ grip ของหลินตันเนี่ยเวลาตีในหลายๆช็อตนะครับที่เขาเนี่ยมักจะปล่อยนิ้วชี้ตรงๆอาจจะไม่ได้แนบ grip เหมือนกับคนอื่นนะครับ แต่หลินตันเนี่ยเขาสามารถคุมหน้าไม้ได้ดีครับแล้วก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไปก็ถือว่าดีครับเป็นความถนัดเฉพาะตัว คำถามถัดไปก็คือ แล้วเราจำเป็นต้องมี setup มาตรฐานไหม คำตอบคือ setup มาตรฐานถือว่าเป็น setup กลางที่ดีนะครับสำหรับผู้เล่นทั่วๆไปที่ได้เริ่มต้นนะครับ จากนั้นนะครับผู้เล่นเองเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนจาก setup กลางนะครับให้เข้ากับความถนัดของตัวเองนะครับ ขอให้ตอบโจทย์ในเรื่องการเอาหน้าไม้เข้า Impact ได้อย่างแม่นยำมีความคงเส้นคงวามีพลังแล้วก็ไม่กินแรงมากไปอันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสรุปครับคนที่เล่นแบดแล้วไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมีท่าจับ grip ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แต่ก็ยังสร้างช็อตได้ดีครับ แล้วก็สิ่งที่เสียไปเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ก็ถือว่าโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเคสต่างๆกันว่า setup ไหนโอเคแล้วก็ setup ไหนไม่โอเคนะครับ เคสที่1ครับ นักแบดสมัครเล่นตามก๊วนต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีท่าตีแบดที่ดูแล้วอาจจะไม่ได้สวยงาม อาจจะดูแปลกไปบ้างนะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถตีได้ครับหลายคนก็ตีได้ดีครับ ผมจะยกตัวอย่างอีกหน่อยนึงครับก็คือคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจับไม้แบดเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับไม้หน้าเดียวแต่ว่าเขาสามารถตีลูกฟัน forehand cross court ได้ครับแล้วก็ตีได้ดีด้วย อันนี้ผมเห็นแล้วต้องยอมรับว่า ค่อนข้างอึ้งนะครับกับความสามารถตรงนี้ของเขานะครับ ซึ่งเขาก็สามารถทำได้ดีครับ แต่สิ่งที่เขาต้อง trade-off ก็คือ ตัวของเขาเนี่ยอาจจะหลุดออกไปนอกสนามนะครับ การยืนคลุมพื้นที่เนี่ยก็อาจจะหลวมๆหน่อยนะครับ แต่เนื่องจากเขาตีคู่เนี่ยเขาก็จะมีคู่ที่คอยรับช็อตต่อไปแทนครับ เกมก็อาจจะยังไม่ได้เสียเปรียบมาก อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เคสที่ 2 ครับ ยกตัวอย่างคนที่ตีลูกตบ โดยที่ใช้กล้ามเนื้อใหญ่ตบนะครับ ก็คือเหมือนกับตัวใหญ่แต่ว่าตบไม่แรงนะครับ ผมถือว่า setup แบบนี้ไม่โอเคนะครับ เพราะว่า ลูกตบที่ไม่มีพลังแล้วก็กินแรงเนี่ย ถึงแม้จะแม่นยำนะครับ มีความคงเส้นคงวาก็ตามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สูญเสียไปเนี่ยก็คือการตบแบบนี้นะครับ จะทำให้เสีย balance แล้วก็การ trade-off แบบนี้ผมถือว่าไม่คุ้มนะครับ เคสนี้นะครับถ้าหากเป็นไปได้นะครับ ก็ควรที่จะต้องปรับ setup ใหม่ครับ ที่ให้ดีกว่านี้ครับ ก็คือเพื่อให้ตบได้แรงขึ้น กินแรงน้อยลงครับ แล้วก็ไม่เสีย balance ครับ เคสที่ 3 ครับ คือการเคลื่อนที่เข้าไปตีลูกด้านหน้าเนี่ย บางคนก็บอกว่าให้ใช้การสไลด์บ้าง ก้าวขาไขว้หลังบ้าง ไขว้หน้าบ้าง อันนี้ก็เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะสร้างความสับสนให้กับคนเรียนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละที่นั้นนะครับเขาก็จะมีการสอนการอธิบายที่แตกต่างกันนะครับ ท้ายที่สุดครับก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ครับว่า ถ้าหากทำได้คงเส้นคงวา มีความถนัดไม่กินแรงมากจนเกินไป จะไขว้หน้าหรือจะไขว้หลัง อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นครับ เคสที่ 4 ครับ จังหวะที่รับลูกตบ โดยปกตินะครับ เวลาที่เรารับลูกตบเนี่ย เราก็มักจะใช้วิธีการที่ตั้งหน้าแบ็คแฮนด์รับลูกถูกไหมครับ แม้กระทั่งเวลาที่ลูกตบเนี่ย ตบมาเข้าฝั่งของโฟร์แฮนด์เราก็ยังมีการใช้หน้าไม้แบ็คแฮนด์ตีได้อยู่ แต่อีกแบบครับก็คือตั้งหน้าโฟร์รอรับเลย ถ้าหากตบเข้าไม้มายังไงก็โดนสวนกลับแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าหากโดนตบเข้าแบ็คแฮนด์เนี่ย คนที่มี setup แบบนี้นะครับ เขาก็จะใช้การเอี้ยวตัวเพื่อรับโฟร์แฮนด์อีกเหมือนกันครับ setup แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าหากถนัดนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ของผมนะครับ เท่าที่ผมเคยพูดคุยกับคนที่เพิ่งหัดเล่นแบดเนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเรียนแบดนะครับ เขามักจะมีความกังวลในเรื่องของ setup ครับว่าทุกๆ ครั้งที่ตีเนี่ยกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะตีท่าผิด จะตีลูกนี้ เอ๊ะท่าถูกไหม ตีไปแล้วถูกต้องหรือเปล่า และจากสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า setup มันคือ option ที่เราเนี่ยสามารถเลือกในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ ผมอยากจะสรุปครับ แล้วก็ย้ำกันอีกรอบครับว่า คนที่เล่นแบดแล้วไม่ได้เรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับ มีท่าจับไม้ที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ยังสร้างช็อตได้ดี และสิ่งที่สูญเสียไปยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ หากท่าที่แปลกนั้นนะครับ มันสามารถเอาไม้เข้าสู่ Impact ได้แม่นยำ มีความคงเส้นคงวา มีพลัง และไม่กินแรงมากจนเกินไป ก็โอเคครับ not too bad ครับ ถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกเหมือนเดิมครับว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูด ผมอยากให้ทุกคนนั้นค่อยๆคคิดตามครับว่า มันสมเหตุสมผลไหม เข้ากับหลักฟิสิกส์หรือเปล่า มีโครงสร้างเพียงพอหรือยัง และถ้าหากจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองตีดู ได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ท้ายสุดนี้ครับ ผมยินดีน้อมรับคำติชม แบบอารยชน มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆครับ เพื่อที่จะพัฒนาทฤษฎีให้ดีต่อไปยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ